เอาแน่เลย
เท่าไหร่
ไม่ต้องถาม
น้าหมอน้าหมอพี่ภูเบศเขาถามว่าลืมใส่ฟันปลอมหรือเปล่ามาดาม
โอ้ยไม่ต้องถามนะ
โอ้
บ้านฉันนั้นยังไงก็รู้เรื่องหมด
คนใต้ทะเลบอกว่าสิบห้าบาทได้ไหม
โอ้โห
กูไม่ตอบมึงหรอก
เออ
ถามอย่างเงี้ยโอ้ยพี่โน่จะคุยหมดเลย
สิบห้าบาทได้ไหมหมวกใบนี้
ของกูเป็นเรื่องดี
เท่าไหร่เรา
กูไม่ถามกูไม่ตอบมึงละเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ได้ขายเชื่อดิ
น้องลูกตาลถามว่าสวยอย่างนี้มีแฟนหรือยังจ๊ะ
โอ้ยผมพอมี
พอมีกี่คนมีกี่คนมีแฟน
โอ้พอม
คนีนี้ชอบเราเยอะเลย
กี่คน โอ้ยมีมีมาชอบเจ๊กี่คน
ว้า ย
หลายคน
ชื่ออะไรมั่งชื่ออะไรมั่ง
ว้าย
พี่โนพี่นายศักนิน
นั่นมันพี่น้อง
ไปละ
เรื่องของกูไม่ใช่พี่น้องหรอกกูตัวเดียว
ไม่ใช่แล้วเจ๊มีแฟนหรือยัง
มีแล้ว
ชื่ออะไร
วิ
พี่เปีย
ว้าย ติดอยู่ในหัวใจ
นายยังไม่ลืมเขาอีกเหรอ
ของฉัน
โอ้ยอย่าพูดเลยนะกูไม่รู้อะไรดีๆ
โหฮิวบอกว่าร้อยห้าสิบแล้วกันคนกันเอง
กูไม่พูดกูไม่ถามมึงหรอก
เอามาร้อยห้าสิบคนกัน
ไม่เอา
เจ๊
กูไม่เอากับมึงหรอก
ขายเขาไปเถอะ
โอ้ย
ใครนะชื่ออะไรนะ
โหฮิว
โหฮีเขาบอกว่าร้อยห้าสิบได้ไหมเจ๊
ใครถาม
โหฮีเขาบอกว่าเจ๊ใส่หมวกใบนี้แล้วสวยเขาขอซื้อร้อยห้าสิบได้ไหม
โอ้ยได้ได้ได้
โอ้ยทำไมยอมง่ายอ่ะ
โอ้ที่อย่างนี้ยอมง่าย
ทำไมยอมอ่ะ
เรื่องของกูไม่ใช่เรื่องของมึง
เอ้า
เออ
โอ้ยพักพระพูดกับเราเลย
แจง
ลุงเปาบอกฝังใจ
แจงน้องคมสันบอกว่าเจ๊หันไปหันมาเห็นทั่วบ้านแล้วผมตาลายไปหมดแล้วนะเจ๊ไม่ได้ดูหน้าเจ๊เลยอย่าไปดูแว่นเจ๊สิ
อย่าไปอยู่ในแว่นสิ
อ๋อมึงมึงก็ดูแล้วไม่มีสิทธิ์ดูหน้ากูหรอก
เห็นไหม
พระ
เออ
เขาเลยเห็นเบื้องหลังเลย
พูดกับกูว่าหมดเลย
เลยเห็นเลยว่าเบื้องหลังเรานั่งอ้าแข้งอ้าขาขนาดไหน
นั่งกันอ้าแจงไป น้ำหมอถอดแว่นเลยจ้ะ
เอาเอาแว่นอีกอันนึงที่เราไอ้นี่มาดิที่เราไปรับมาแว่นอันนั้นอ่ะอันนั้นน่ะมีไหม
เขา อะไร ก็เป็นแว่นตาแว่นสายตาอย่างนี้แหละ
อ่ะ
โอ้ยมึงอะไรใส่แว่นไม่มีสิทธิ์หรอกพระพูดอย่างนี้กับเราเลย
แจงงอนแว่นแว่นไอ้ไอ้แว่นกันลมใส่ให้เขาก่อนเดี๋ยวพัดลมมันลมเข้าตาตายให้
ไหนล่ะ
ผ้าห่มมันพับมันมันมันทับอยู่นะ
เจ๊ เจ๊จ๋า
เออ
นี่จ้าใส่แว่นจ้า
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวแสงมันเข้านะขออนุญาต
เธอยังไม่ได้ยังไม่ได้อ้าวแล้วไปปิดหน้า
ปิดถ้าติดเลย
โอ๊ยมันปิดสติดเลยเหรอ
อีควายดอง
เจ๊ผู้ดีอังกฤษเขาใส่แบบนี้
โอ้ยมึงจะใส่อย่างนี้เหรอ
เอามุ้งลงมาปิดไง
เออมึงมึงเนี่ยเอามุ้งมาปิดนะเด็กพระสงฆ์เสยหน้ามึงเลย
เอามุ้งลงมาปิด
โอ้ยนี่นี่หน้าไม่ใช่
ใคร
วาวาลินบอกว่าพอถอดแว่นเหมือน
ย่อย
ใส่
คนขายขนมเลย
มึงโดนแน่
นิสัยไม่ไม่ดีใส่แว่นเลยนะ
โอเค
เออพี่คิดไว้แล้วว่าต้องตอบแบบนี้ใช่ไหมพี่พี่พุทธทองนุชเนา
โอ้ย จะพูดเป็นที่กับเราเลย
คุณประธานบอกว่าหมอมาแล้ว
ะ
เรื่องของกูนี่แหละหมอจะมีสิทธิ์ทำอะไรมึง
เออ
มันทรงไม่สวยพี่จอยต้องไปจัดใหม่
รู้ไหม ไม่ต้องจัดหรอกน้องดีเลิศ
หมวกอะ
ก็บอกแล้วไม้แขวนเป็นแบบนี้ สวัสดีนะคะคุณยุยยุยนะคะลูกหลานทหารไทยสวัสดีจ้า
เจ๊เดี๋ยวหนูเอานี่ลองเอานี่ก่อนไม่ใช่มันผิดด้าน
เอ่อถามว่าใครพอพอแล้วถามว่าใครใส่เสื้อสีขาวแจงนะแจงใส่เสื้อสีขาวนะจ๊ะ
โอเคไหม เออ
คุณ เออคุณธันวรัตน์บอกว่าสวัสดีค่ะป้าน่ารักจังเล ย
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
อ่ะก็น่ารักไง
โอเคดีดี
ตองตองบอกว่าเอามุ้งปิดหน้าแล้วสวยขึ้นเยอะเลยนะ
มึงไม่ต้องพูดกูไม่อยากฟังมึงคนเดียวนี่แหละ
เออหนูนาภาพรบอกว่านึกว่าใส่ผ้าคลุมแต่งงาน
เออ
โอ้กูไม่ใช่คนอย่างนั้นเลยปากปากอย่างเงี้ยพระสงฆ์พูดด้วยเลย
สวัสดีพี่ปุ๊ก
สวัสดีพี่สุมาลี
โอ้ยพระสงฆ์
อ่ะอ่ะก่อนก่อน
สวัสดีพี่ปุ๊กกี้นะคะ
แทกหน้าเลย
อากบบอกว่าเหมือนเจ้าสาวเลยเจ๊
สวย
ไม่ต้องพูด
เขาชมสวยเอ
ดี
เออ
อสวยนะเนี่ยน้องต้อยเนี่ย
สวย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 
ดี
ดีนะไม่เอามาหลายใบอะ
หลายที่กูจะตอกกระบาลมึง
เฮ้ย
อุตส่าห์
ต่อกระบาลอะไร
เอ้ยนี่พูดจาไม่ดีเลย
พูดเพราะๆพูดเพราะๆ
อุอุตส่าห์ไปเอามาจะเอามาขายให้ เอฟ ซี ให้เจใส่
ก็บอกแล้ว
ดีนะว่าไม่ได้เอามาเยอะ
ก็บอกแล้วเจ๊ต้อย
เอามาเยอะสิกูจะทำมึงยังไงอะพารู้ดี
เจ๋งไง
เออเจ๊งไปเลย
เออ
คนอื่นเขาดีเรียบร้อยกันหมด
คุณเอ๋บอกว่าสวยสดใสมากค่ะ เจ๊ก็บอกสวยสดใสมากค่ะ
เรื่องของกูอะ
โอ้โห
เรื่องของกูนะ
เจ๊หันมาทางนี้บ้างดิ
คุณสิริวัลบอกวันนี้เจ๊คืองามแท้
โอ้ยจะพูดเพราะๆ
อืม
เออหมีบ้าบอกว่าลุกเหมือนวนิดาเลย
พูดเธออะ
สวยนะ
มึงก็อย่าพูดสิ
วินวะ
พี่โนเดี๋ยวจะเอามึง
เจ๊
อยู่นอเลย
คุณวินวานี่บอกว่าไข่มุกก็เล็กไปนะเจ๊
ก็เรื่องของกู
เอ
โอ้ย
อ
คนนี้ก็คุณยัง
สวัสดี
ไม่ได้พูดอะไรเลยกับเธออ่ะ
แพนด้าโฟนนะจ๊ะเขาถามว่าเจ๊ไปกินเลือดที่ไหนมาอุ้ยพูดไม่ได้
โอ้ยอย่าอย่าถามไง
เดี๋ยวเดี๋ยวช่องบิน
เออ
สวัสดีหมอยิบจ้า
กินเลือดอะไรล่ะเดี๋ยวคนรู้เรื่องหมดเลย
สวัสดีคุณอะไรสอนสอนคลินเหรอคะ
กูใช้วิธีพูดจาหมดเลย
เอ็มบอกว่างามมากนี่แหละพระจัดสรร
เรื่องของกู
เจ๊เงยหน้าไว้เชิดขึ้นเชิดขึ้น
เออ
ไม่ต้องมาเชิดคืออะไรอีบ้าบอกคอแตก
มุ้งมันบังหน้า
โอ้ยนี่เนี่ยไม่บังเหรอ
เดี๋ยวก่อน นี่นี่พี่พุทธทองนุบอกว่าน้องจอยฝากบอกน้องแจงด้วยนะว่าพี่หลงรักเท่ากับป้าต้อยเลยนะคะอ้าพี่พุทธแล้วหนูล่ะพี่พุทธไม่รักหนูหรอ
โอ้ยเขาก็ต้องรักเธอแต่เธอไม่ไม่ไม่ติดเลย
คุณอัน ไม่ใช่ คุณอันสุพรรณภูบอกว่าอะไรรู้ป่ะเจ๊จะเข้านอนแล้วเหรอครับกางมุ้งแต่หัวค่ำเชียร์
อ่า
กูไม่ได้กลางเหมือนหน้ามึงหรอก
ทำไมเขาชอบมาว่าเจ๊ว่าเอามุ้งอย่างนี้มันสวย
อีบ้าบอคอแตก
เออ
โอ้ยจริงนะ
สวยขนาดนี้
คนไทยว่าเต็มเลย
พี่ต่อยอีซี่ถูกช่องแล้วบอกว่าเปิดมาตอนแรกนึกว่าดูช่องผิดถูกช่องแล้วลูก
คุณอัครเดชบอกว่าเหมือนตานีเลยอุ้ย
เอ้ย
โอ้ยใจสิ
อ้าว ชอบเฉย
อ่าชอบเชลูกจันบอกว่าสีปากแซ่บมากเลยค่ะเจ๊
เรื่องของกู
เออเรื่องของกูนะ
โอ้ยคนอื่นเขาดูเรียบร้อยแต่มาพูด
สวัสดีคุณวี คุณหนูเล็กคุณจุดบอกว่า
อย่างนี้นะ เดี๋ยวมึงได้เรื่องแน่
ปากคอเลาะหลาย
พี่ภูเบศ
มึงอะเลาะลาย
พี่ภูเบศต้องการอะไรพี่ภูเบศบอกว่าผมเอายำวุ้นเส้นจานหนึ่งครับ ทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ
ใคร
สวัสดีอิสธนา
เอ่อน้องคมสันบอกว่าหมวกอเนกประสงค์ครับกลางคืนเป็นมุ้งกลางวันเป็นที่จับปลา
เออ
ใครพูด
เหมือนเหมือนอุ้ยทำไมมันไม่ไม่สวย
เหมือนแห่หรอมันออกจะน่ารักมันออกจะสวย
มันไม่สวยหรอ โม
เห็นไหมคุณแก้มสวัสดีนะคะพี่ซันบอกว่าวันนี้ costume feel เหมือนจะไปเดินเดินชายหาดที่หัวหินเลย
ใครพูดนะ
วันนี้เขาคุณนายนะคะ
สวัสดีคุณการลุมปอสวัสดีบอกว่าลุมปอบอกว่าสงสัยที่บ้านยุงจะเยอะนะ
เรื่องของกู
อ๋อ
เออ
โอ้ยอย่าอย่าพูดนะประชาชนพูดกันทั้ง
อากบบอกว่า หมวก เจ๊
ทั้งหมดเลย
อากบบอกว่าหมวกอันนี้กันน้ำลายกระเด็นได้ด้วย
ไม่ใช่
ใช่
เออ
โอ้ยน้องดูฟังนะ
สวัสดีกระปุก
อ๋อพี่พูดบอกรักจอยอยู่แล้วขอบคุณนะคะ
อุ้ยขอบคุณลูกจันสำหรับสติกเกอร์ให้จิตต้อยนะจ๊
โอ้ยบ้านเราไม่ใช่อย่างนี้เลย
สวัสดีคุณอาร์มนะจ๊ะคุณเอ่อสวัสดีทุกคนเลยอ้าวพี่ภูเบศมาสั่งสั่งอาหารมาสั่งในนี้
ะ อ๋อ
สั่งผิดที่เขาไปพิมพ์ผิดแพลตฟอร์ม เขาจะสั่งกำลังสั่งอาหารแต่ดันมาพิมพ์ในคอมเมนต์มันน่าไหมเนี่ย
งั้นต้องสั่งให้หนูแล้วแหละทั้งนั้นน่ะ
เอออย่างนี้ต้องสั่งส่งพวกหนูแล้วล่ะผมเอายากุเส้นต้องเผื่อแล้วล่ะ
เออ สวัสดีครับสองสาสวัสดีจ้าคุณเจนะจ๊ะเจ๊เจ๊เขาถามว่าหมวกตกลงเท่าไหร่
เป็นร้อย
ร้อยเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
เท่าไหร่บอกเขาไปเลย
สองร้อย
มันแพงไปเจ
แพ้กูไม่ให้มึง
เจ๊เรารับมาขายแล้วแล้วดีนะที่
กูไม่ต้องพูด
ที่หนูเอามาน้อยเพราะหนูกลัวมันขายไม่ออก
เอ้ยขายไม่ออกก็ไม่ต้องออกไป
แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
เอาไปจริงๆไปเลย
เจ๊เราจะทำการค้าอะไรกับ
เอ้ยอย่า
เออ
เจ๊ไม่ได้แล้วนะ
อย่าพูดนะบ้านกู
ไม่ได้
พ่อแม่อยู่เต็มหมดเลย
พี่จอย เราทำการค้ากับเจ๊ไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องทำ
ปิดร้าน
เออปิดไปเลย
<laughs>
ป้ารัตนา
โอ้ยคนนี้ก็ดีเรียบร้อยนะ
ป้ารัตนาคนที่ด่าเก่งๆบอกว่าสวัสดีอังสุมาลิน
เออ
สวยเนี่ย
คุณมิ้ว
โอ้ยเธอก็สวยใครอย่าบอกว่าอะไรเธอเลย
เจ๊ คุณมิ้วก็บอกว่าสุ่มไก่ชนผมหายครับ
หายไปเลย
เยอะดิเจ๊
โอ้เจ๊เอาสุ่มเขามาใส่หัว
โอ้ยอีบ้าบอคอแตก
โอ้
เติมเรื่องโอ้ยพระสงฆ์ใส่พระสงฆ์ใส่หน้าหมด
สวยขนาดนี้เออ
อ๋อ
เลย
ใช่
คุณเอ็มบอกว่าลุคนี้จะค้าขายร่ำรวยนะ
เรื่องของกู
เอ
เออ
อ
ขอบคุณคุณธันวรัตน์นะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับคำอวยพร
โอ้ย พูดเขาพูดกันแบบนี้หมดเลย
สวัสดีนะคะคุณลีออนคุณ ที สาม ดี ถามว่าลองพื้นเจ๊กันกระสุนไหมครับ แร
แพงอ่ะ
ง แรงมากหน้าเจ๊ไม่ได้หนาขนาดนั้นนะจะให้จัดการกระสุนอะไรอ่ะ
โอ้ยเขาพูดดีนะคนเนี้ย
ทัชชี่บอกว่าฝาชีที่บ้านหนูหายค่ะ
เออ
หายไปเลยกูไม่สนใจมึงอ่ะ
อยู่ที่ อยู่ที่เจ๊อ่ะ
โอ้ยกูจะเอาไปทางอยู่ทำไมอ่ะ
อ้าวแล้วเจ๊เอาไปใส่หัวทำไม
เออ
โอ้ยกูใส่ขวดที่ไหนอีบ้าบอคอแตก
เอาเจ๊ลองจับสิ
เอ้ยมึงอย่ามา
เจ๊
พูดนะ
พี่ภูเบศถามว่ากินกุ้งเผาเปล่าครับมาดาม
ทำไมอ่ะ
เขาถามว่ากินไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ทานหรอก
ถ้าถ้ากินเขาจะส่งมาให้กินหรือไม่กิน
ไม่ทาน
ไม่ทาน
นี่เจเจบอกว่าผ้าขาวมันสั้นไปครับยาวลงมาปิดหน้านิดหน่อยจะสวยขึ้นไหนลองดูสิเจ๊ทำแบบผู้ดีอังกฤษ
อ่ะ
โอ้ยอย่ามาทำกับเรานะ
ได้ไหม ไม่ใช่ผู้ดีอังกฤษ
เดี๋ยวกู
เขาจัด
เขาทำอย่างนี้เขาจะจัดให้จะ
ถีบมึงเลย
ไม่จัดทรงจัดทรงจัด
จัดให้จัดทรง
จับทุ่มภาษาเฮียสิ
ทรง อ้าวน้ำหมอเขาแต่งทรงให้สวย
โอ้มันทำไม่ได้หรอกเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งเจ๊อย่าเพิ่ง
ๆไม่ใช่
คุณหน้าหมดเลย
ไม่ได้ไม่ปิดปิดไว้อ่า
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิอ่ะเจ๊โอเคเจ๊เงยนะนี่นึงจะนี่ไงผู้ดีอังกฤษนี่
นี่
นี่เจ๊
โอ้ย
เห็นไหม สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
ไม่เคยคุมหน้านะ
ผู้ดีอังกฤษ
โอ้ยปิดลงเจ๊จุกจะวิ่งหาอะไรมาโนด
น้องลูกตาลบอกว่าป้าสวยมากหลงรักไม่ไหวแล้วค่ะ
ใครพูด
ลูกตาลบอกเจ๊สวยมากเลยเขาหลงรักเจ๊มากๆเลย
ทัชชี่บอกว่าจัดทรงภาษาเหี้ย
ฮะ
แต่ไม่เห็นลูกตาเจ๊อาเจ๊เอาไปข้างหลังก็ได้จ้ะถ้างั้นมันมองไม่เห็น
คอนแล้วหนึ่ง จะได้สวยๆเออ
โอเค
เจ๊ น้องฟิล์มน้องฟิล์มพูดเหมือนพี่เลยบอกว่าเออสงสารเจ๊จุกตามหาผ้าขาวบางทั้งบ้านเลย
จะจ๋าจ๋า ผ้าเขาบางมีเหรอ
โอ้
อ่า
เจ๊เอาไปคลุมหัวอยู่ฟิล์มบอกเงี้ย
โอ้ยเราไม่เคยไปคุมอะไรกับใครยังไง
สวัสดี
เออ
เลย
คุณสลามเบ
เฮ้ยพูดเป็นคุยเป็นคุมไม่เคยคุมอะไรเลย
นบู บูบอกว่าใครเอาเข่งใส่ให้ป้า
มึงมาถามทำไม
เออแจงพี่ชักท้อใจแล้วนะ
สวัสดีวีดบึ้ม
โอ้ยดีจังเลยเป็น
เออ
ผู้หญิงพูดอย่างเงี้ยพระรู้เรื่องนะ
คุณ อุตส่าห์ อุตส่าห์ไปเอาหมวกไปเอาหมวกแนวนี้มาขายจบแล้ว
นี่ไง น้องมานบุรพาบอกว่าถอดออกจากพรีเซนเตอร์เลยครับใส่แล้วขายไม่ได้
โอ้ใส่แล้วค่ะ M เอ็ม เค ที Shop บอกว่าเหมือนสุ่มไก่เลยค่ะเจ๊
กูไม่เหมือนมึงอย่ามาพูดอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้เลยอีบ้าบอคอแตก
ทุกคนนี่เนี่ยเดี๋ยวนะ ตอนเนี้ยจอยเสียความมั่นใจแล้ว
เออ
หมวกมันไม่สวยใช่ไหมคะ
มันไม่สวยใช่ปะ
หรือหมวกไม่สวยหรือว่าเจ๊ต้อยใส่แล้วมันไม่สวย
โอ
มันเป็นยั
้
โอ้พูดทำไมเราใส่แล้วดูดีมากที่สุดนะ
งไง เจ๊แล้วทำไมแกจัดให้มัน ใครดูดีใครใส่แล้วดูดี
โอ้เราใส่แล้วดูดีอ่ะเราพูดกันเองอ่ะ
โอ้
เนี่ยเห็นไหมเจ๊ต้อยเขายังบอกเลยว่าเขาใส่แล้วดูด
ย ใช่แล้วดูอุ้ยขายของแล้วเว้ยขายของแล้วเว้ย
ี อ่า
มึงไม่ต้องขายเว้ยไม่ต้องขายเว้ย
โอ้ย โอ
โอ้ยพ้ระพุทธแทนเราเลย
สวัสดีคุณสตรีงอมรุ่นลายคามที่ชื่อรัตนาเขาบอกว่า
โอ้ยพูด กับประชาชนเต็มเลย
นึกว่านางเอกเรื่องปริศนา
อืมโอ๊ตบอกว่าไม่เหมือนสุ่มไก่ครับเหมือนโคมไฟมากกว่าหน้าขาวมาก
กูไม่เหมือนใครเลยกูไม่อยากเหมือน
วันนี้แป้งแป้งหมดตลับอ่ะ
บูบอกว่า บูบอกว่าที่ขายไม่ได้เนี่ยเพราะเจ๊แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
เอ้ยไม่ไม่ต้องแต่งเรื่องแปดสิบเปอร์เซ็นต์หรอก
เออ
เจ
โอ้ยพาพวก๊เราหมดเลย
สวัสดีคุณจรัสพรพี่ธีรศักดิ์นะคะคุณเปาเปาน้องกาตาลีน่า
เจ๊จุกเจ๊วาสนา
กราบค่ะ
นะจ๊ะ
คุณสามสองห้าศูนย์เก้าบอกว่าอะไรป่ะ
อ่ะ
อันนี้อลิซาเบธที่เท่าไหร่ครับ
อุ้ยอุ้ยอย่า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 เราไม่อาจเอื้อมนะจ๊ะ
อุ้ยกราบขออภัย ไม่อ่านเอื้อม
น้องลูกตาลถามว่าขายใบเท่าไหร่คะเจ๊เขาอยากใส่สวยเหมือนเจ๊บ้าง
ใครใครพูดนะ
น้องลูกตาลบอก
ไม่ได้เราจะหาให้ถ้าอยากใส่ตัวอย่างนี้
เท่าไหร่เขาถามเท่าไหร่ถามหมูตอบหมาอีกแล้วเท่าไหร่
เรื่องของกูกูไม่ตอบมึงนี่อีควายดองอีหน้าเน่า
โอ้โหเป็นชุดเลย
โอ้ยมันว่าเราดูดิ
อ่ะแล้วลูกตาลก็ถามว่าเจ๊ขายให้ลูกตาลเท่าไหร่
ไม่ขายก็ได้
เขาอยากซื้อเขาอยากใส่แล้วสวยเหมือนเจ๊อ่ะ
เออ
ไม่ต้องถวย
เอา
ขายอะไรอ่ะหนู
ขายเขาไปสิ
อย่าร้องอย่างนี้ดูว่าช่องบินอีก
ป่ะ อ๋อขายเขาไปสิ
ขายให้น้องลูกตาลเท่าไหร่
ไม่ขายหรอก
เพื่อนหนูไม่ใช่เพื่อนเขาขายเออเพื่อนหนูน้องลูกตาลเขาอยากสวยเหมือนเจ๊มั่งเจ๊ขายให้เขาไปเท่าไหร่จ๊ะ
โอเค โอ้เอาเหอะเอาเหอะจะจะให้
อุ้ยให้ด้วย
เขา
โอเค
บูบอกว่าให้เจ๊ลองนั่งหันหลังสิพี่เผื่อยอดขายจะดีขึ้น
ฮะ
ไม่ต้องมาหันหลังให้กูเลยอีบ้าบอคอแตกโอ้ยพาพูดแทนเลย
อาบูอันนี้เท่ากับอยู่ที่พรีเซนเตอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
พี่ตีห้าถามเลยว่าเจ๊เอาสุ่มไก่มาครอบหัวทำไม
เออ
ไม่ได้แอบสุ่มไก่ครอบหัวมึงจะรู้ดีว่าอะไรคืออะไร
อ๋อย เออ
เอาอะไรคืออะไรสวัสดีคุณอรไทย
โอ้ยเจ๊จุกเจ้าหนาพูดกันหมดเลย
เนี่ย หนูว่านี่ขนาดแค่ทดลองเอามาขายนะเพราะกลัวว่ามันจะเจ๊งเหมือนสินค้าอื่นๆที่เรานำมาขาย
มึงอะเจ๊งแน่เลยหน้าตามึงอะ
เออ
ก็เจ๊เจ๊ทำกี่ตัวและสินค้าขายไม่ออกอ่ะ
โอ้ย มึงไม่กี่ตัวหรอก
แจงเราเราสะดุดเลยคมสันบอกว่ารู้จักเรื่องปริศนาด้วยรู้อายุเลย
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
อุ๊ย
ก็พี่ก็บอกแล้วว่าพวกพี่สี่สิบไง
เออสวัสดียายแม
สี่สิบเออ
น
สวัสดีคุณนาทีนะคะคุณเอ่อโอ้น้องกาตาลีน่าบอกเตรียมไปสัมภาษณ์งานแล้วขอกำลังใจหน่อยครับเจ๊ กาตาลีน่าเขากำลังไปสัมภาษณ์งานเจ๊ให้กำลังใจเขาหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ใช่ ได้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 
ขอให้เขาได้งานบอกเลย
ขอให้เขาได้งานเป็นคนดีตลอดชีวิต
เออ
เออส่งกำลังใจให้นะจ๊ะขอให้ประสบความสำเร็จนะจ๊ะในสิ่งที่หวังนะ
โอ้ยพี่น้องบ้านเยอะแยะเลย
อุ้ยลูกตาลบอกว่าป้าคนสวยใจดีให้ฟรีใช่ไหม
โอ้ ย
โอเค
ให้ให้ลูกตาลฟรีใช่ไหม
อ้าว ให้
ใช่
โอ
ใช่เว้ยลูกตาให้ฟรีเลยอ่ะ
้
กูไม่ให้มึงอ่ะ
อ้าวถ้าเจ๊ให้ลูกตาลฟรีเจ๊ก็ต้องถอดหมวกอันนั้นออกมาจ้ะ
อ้าว
ทำไมอ่ะ
ก็ถอดให้ลูกตาลไปเลยเดี๋ยวหนูไปเอาเงินในกระเป๋าเจ๊มาจ่ายแทน
อุ๊ย
ทำไมล่ะ
งั้นงั้นถอดแหวนเจ๊มาวงหนึ่งแทน
โอเคได้ได้ได้
อ่ะถอดแหวนเจ๊มาวง
สวัสดีการ์ตู
อุ้ยเจ๊
นี่เหรอ
น
อืม
จ่ายค่าหมวกแทนลูกตาลนะ
อุ้ยจ่ายค่าหมวกแทนลูกตาล
เอาเพื่อไม่เป็นไรหรอก
อุ้ยเขายอมมาลูกตาล
อุ้ยทำไมลูกตาลโชคดีอย่างนี้เป็นคนเจ๊ถอดแหวนเลยนะ
โห
น้องฟังไว้นะอีนี่ไม่โชคดีก็เพราะอย่างนี้แหละ
เพื่อ เอาค่าหมวกให้กับลูกตา
โ
โอ้ยตำรวจก็
ล
ห
จะมาเป็นแถวเลย
ป้าใจดีมากเลยนะทัชชี่บอกป้าใจ
อ๋อกูไม่ใจดีเหมือนมึงอ่ะ
เจ๊ใจดีอย่างนี้ล้อประเทศไทยเลย
ไม่ต้องร้อง
โอ
สวัสดีพี่ธนง้ศักดิ์นะ
อย่ามาอย่ามาทำอย่าง
ย
จ๊ะ
นี้นะเดี๋ยวโดนแน่
คนณัฐการบอกซื้อให้ผมให้หนูมั่งสิเจ๊
กูไม่ซื้อให้มึงอ่ะ
ชัดไหมแจ้งอันนั้นออกมาเดี๋ยวเอานั้นให้ลูกตาลอันนี้
โอ้ยพาพูดกับเราหมดเลย
เจ๊จะให้ลูกตาลแน่นะแหวนอันนี้หนูยึดนะเดี๋ยวอีกวงหนึ่งด้วยนะ
ทำไมจะยึดทำไม
เพราะว่าต้องเอาไปจ่ายค่าหมวกเพราะเจ๊ให้ลูกตาลหมวกใบเนี้ย
ใช่เพราะหนูไปรับมามันมีต้นทุน
เออต้นทุนบ้าสิ
อาจจะเอานี้เปลี่ยนอันนั้น
มึงอย่าพูดนะอะไรคืออะไร
สวัสดีคนตัวอ้ว
พาพูดกับเราหมดเลยอะไรแต่อะไร
น คุณอควัตทัชชี่บอกว่าหนูขอหมวกด้วยคนสิ
ไม่ให้
เอาไม่ให้ทัชชี่เอาเปลวอันนี้
แจเปลี่ยนหมวก อันนั้นออกมาอันนั้นให้ลูกตาลจ้ะ
โอเคโอเค
อ่าต่อไปใบนี้นะจ๊ะ หัวรีบเลยเจ๊หัวรีบเลยรีบใส่ก่อนมันน่าเกลียด
มึงไม่ต้องมาใส่กูเลยอีบ้าบอกคอแตก
เออทำไมเขาใส่แล้วมันดูเหมือนหมูวะ
ทำไมเขาใส่แล้วมันดูไม่สวยอะ
ทำไมเราใส่กันแล้วมันสวยอะ
โอ้ยกูกูเป็นแน่
แจ้ง
หน้าตากูเป็นมึงไม่เป็นน่ะ
ตอนหนูไปลองที่ร้านนะมันสวยมากเลยนะ
โอ้ยเสียลุงเจ๊พูดกันหมดเลย
แล้วทำไมเจ๊แล้วเป็นอย่างนี้อ่ะ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
กูไม่เป็นอย่างมึงเหมือนมึงหรอก
คมสันบอกว่าให้เจช่วยรีวิวอย่างเป็นทางการหน่อยพี่ว่ามันจะไม่ดีนะคมสันนะพี่ว่ามันจะยิ่งแย่ไปกว่าเดิมนะ
โอ้ แต่ตอนที่พี่ไปลองที่ร้านมันสวยมากเลยนะ
เออ เอาไงดีแจเราเปลี่ยนพรีเซนเตอร์ไหม
สวัสดีหญิงหญิง
แจเราให้น้องจำมานั่งใส่ให้ดูแป๊บหนึ่งได้ไหม
เรามองอนาคตแล้ว
ควรหยุดทุกสิ่งอย่าง
ถูก
เออพูดถูกนะมันตรงใจฉันเลย โอ้ยพระพูดกับเราเลยไม่
เออ อุ้ย
ใบไม้ที่หายไปบอกว่าป้าใส่แล้วเหมือนพจมานเลยนะ
ไม่หลบไปหรอก เรื่องของกูอ่ะ
เอาเขาชม
เออ
โอ้มึงเหมือนพจมานพูดภาษาอะไรอ่ะ
แจงฟิล์มบอกว่าหมวกคนแก่
จริงเหรอ
จริงเหรอ
แทชชี่บอกเลิกกิจการ
มึงไม่ต้องเลิกหรอก
น้องจำน้องจ
อุ้ยน้องจำ
บ้าบอ
ำน้องจำ
ช่วยแม่หน่อย
แตก
มาช่วยหน่อยลูก
สิ
พระสงฆ์เจ้าเรื่องเลย
น้องจำมามา เอามากินเฉย
น้องจำมาช่วยแม่นิดนึงได้ไหมอะลูก
มานี่ป้าขอหน่อยสิน้องจำใส่แล้วน่ารักทำไมยายหมอใส่แล้วทำไมมีแต่คนเขากลัวป้าไม่เข้าใจเลย
โอ้มีแต่คนกลัวน้องจำมาช่วยแม่หน่อยลูกหมวกแม่จะเจ๊งแล้ว
น้องจำมานี่สิลูก มานี่ มานี่แป๊บเดียวลูก
มาเร็วๆเดี๋ยวแม่เติม Robux ให้
น้องจำเร็วๆเดี๋ยวเติม
<laughs> เดี๋ยวแม่เติม Robux ให้มาเร็วๆลูก
เร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆเร็วๆเร็วๆป้าอยากอยากรู้ว่าป้าพลาดตรงไหน
มา น้องจำมาหาแม่หน่อยครับ
คุณอัครเดชบอกว่าฝาหม้อหายไป
จำ
ทำไมหมดแล้วมันเหมือนอะไรอย่างนี้จริงๆหรอ
นี่เหรอน้องจำมาช่วยแม่หน่อยสิลูก
เนี่ยลูกตาเนี่ยบอกเลยว่าหมวกสวยจะตายวินเทจเลยนะคะ
น้องจำมาหาแม่หน่อยครับ
โดนเลยสวัสดีคุณแก่นนะจ๊ะ
เหมือนมาดามสวยค่ะโอ้ยอย่างน้อยๆก็มีคนนวงคนหนึ่งแล้วให้กำลังใจแล้ว
สวัสดีนะจ๊ะอินเทอร์เวลคัมบอกว่าขอถวายพระอภัยมณี นี่เดี๋ยวที่ยิกปาก
อุ้ยแสดงว่า
ทำไมเราทำไมเรามันเป็นทุกผู้ดีอังกฤษมากเลยนะสวัสดีคุณเอ่อฟรานซิสนะคะบอกว่าอยากเห็นหน้าโกโบริจังอ๋อเจ๊เป็นนางสุมาลินใช่ไหม
โอ้ย
มีแต่คนชมเจ๊เป็นนางเอกเนี่ย
พี่อะไรพี่ทีพี่มนบอกว่า
เฮ้ยใจไม่ช่วยไม่ได้แล้วปาก
ลูกหลานไม่สงสารแม่เหรอครับอันนี้ไม่ใช่แม่หนูจ้ะ
เรื่องของกู
อันนี้ไม่ใช่แม่หนูนะจ๊ะหนูเป็นหลาน
เขาเขาบอกว่าเรื่องของเขาไงอ่าเจ๊เขาบอกเองนะคะว่าเรื่องของเขานะคะ
อ๋อ
โอ้ยคนนี้เขาก็ไม่เกี่ยวเลยนะ
น้องจำมาน้องจำมาหาป้าหน่อยเร็ว
น้องจำช่วยแม่หน่อยสิ
ถาม
รู้หมดเลยนะ
ลูก
ถามหน่อยว่า
ว่าไงครับ
มานั่งตรงนี้กับข้างๆยายหมอหน่อยลูก
ถามว่าทำไมเราต้องสงสารเราทำอะไรผิดหรอน้ำหมอเขาสวยจะตายอ่ะ
เออพี่นี่บอกว่าอ้าวนี่มาขายหมวกกันเหรอ
น้องไม่ต้องฟังมาหรอก
อ้าวพี่เน
ไม่ งี่เง่าทั้งหมดเลยเดี๋ยวพระสงฆ์
เดี๋ยวมาเล่นเดี๋ยวมาเล่นกับป้ามานี่ก่อน
แค่คนเดียวได้ไหม
มาพูดเลย
ไม่ได้ถ้าถ้าน้องจำไม่ให้ความร่วม
พระสงฆ์บอกจะมาพูดนะ
น้องจำมาช่วยแม่ก่อนลูกแป๊บเดียวเท่านั้นนั่งข้างยายหมอ
มือก็ สวัสดี สวัสดีคุณฮานาก้านะคุณฮานาก้าคุณกิติพงศ์เอ่อพี่สง่าถามว่าเจ๊ต้อยเจ๊ต้อยจะไปจะไปเก็บพึ่งเหรอครับ
เออ
ข้าอีนี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะหมอไม่ไม่
โอ้ย
ทัชชี่บอกว่าสงสารหมวกแล้วนะ
ไม่ดีกับเราอ่ะ
น้องจามแป๊บเดียวลูก
เดี๋ยวพระจัดการเป็นเรื่องแน่เลย
เอาของเล่นไปโดยที่ป้าไม่อนุญาตด้วย
สวัสดีคุณอะเขาบอกว่านั่นหมวกหรือหวดครับ
เรื่องของกู
อ่าเรื่องของก
เออเดีู๋ยวมึงพูดไปเขารู้เรื่องหมด
คนรักบอกว่า ผู้ดีอังกฤษมากเลยค่ะ เจ๊เขาชมว่าเป็นเจ๊เป็นผู้ดีอังกฤษมากเลยค่ะ
ไม่ต้องพูด
มานี่แป๊บเดียว
อ้าว ป้าเคี้ยวหมากจนปากแดงเลยนะ
เรื่องของฉัน
ใจร้ายวลีสีลิปสวยมากเลยค่ะ
มึงไม่ต้องมาลิสีลิบอะไรอีปากไม่เป็นมงคล
เขาชม
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องมาชมเขารู้เรื่องดี
อ้าวเจ๊ เจ๊
ไม่ต้องมาเจ๊หรอกเขารู้เรื่องหมดเลยมึงไปทำทำตัวยังไงอ่ะ
คนชม อ้าว เจ๊ฟิล์มถามว่าจะไปดำนาที่ไหนครับเนี่ย
ไม่ได้ดับนาหรอก
อ่ะเร็วๆ
อ่ะน้องจำน้องจำจำน่ารักอ่ะเดี๋ยวดูนะดูน้องจำ
ทำดีๆครับจำทำดีๆ
นั่งข้างๆยายหมอหน่อยลูก
ทำดีๆครับลองจำนั่งดีๆครับ
นั่งมาใกล้ๆยายหมอหน่อยนี
สวัส่ดีครับ สวัสดีครับ
น้องจำใส่ทำไมน่ารักล่ะ
เออ น้องจำเถิบมานิดนึงลูก
มึงให้เขาจับทำไมล่ะ
อะทำไมอะ
ก็ทำไมล่ะ
นั่งใกล้ๆกัน
น้อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
โอเคได้ได้
แป๊บเดียวนั่งใกล้ๆหลานหน่อย
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอออย่าจับหลาน
อย่าพูดอย่างนั้นเนาะ
น้องจ้ามเงยหน้าหน่อยครับ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
อะพอน้องจำใส่แล้วเป็นไงเนี่ย
ไม่ทำดีๆน้องจำทำดีๆไม่เล่นอย่างนี้
จะฟันมันหน้าอย่างนี้เลย
ป้าไม่มีลูกหรอคะมีค่ะแต่ไม่รู้อยู่ไหนจ้าไม่
น้อง
โอ้ยไม่ต้องพูดเลยนะ
แต่ไม่รู้อยู่ไหน
น้องสมประสงค์บอกว่า
พูดอย่างนี้แหละเดี๋ยวตำรวจพูดหมดเลย
เขาบอกว่าเจน่ากลัวจังเลยอ่ะ
น่ากลัวเพราะมันนี่แหละ
เออเนอะ
อาชีรยาบอกว่า
เออ
อย่ากินหลานนะ
เออกูไม่ได้กิน มึงก็อย่าพูดนะ
อะไรลูก
เอ อ
โอ้ยพระสงฆ์พูดกับเราหมดเลย
พี่นีบอกว่าถ้าเปลี่ยนคนมาเป็นน้องจำนี่น่าจะขายดีนะเนี่ยเจ๊เรา present หมวกหน่อยเราไปรับเขามาแล้ว
เจ๊พี่ตีห่าบอกว่าหมวกสวยแต่คนใส่อะแก่แก่
กูแก่มึงก็จะแก่มึงมึงแก่ไปตามกูทำไม
เอ
เออมาติดตามกูทำไม
อแกติดตามกูทำไมเออ
เอ
โอ้
อ
น้องใจเย็นๆ
ยเนี่ยมีแต่คนบอกน้องจ้ำใส่หมวกแล้วน่ารักมากเลย
เจ๊ตีหลานทำไม
กูพูดกับเขาดีๆนะ
อย่าไปจับ
อีบ้าบอคอแตก
จับหลานเพื่อ
คนดี
เจ๊น้องจำยายหมอหยิกเหรอลูก
ดีแล้ว
มาครับอ้อ ลืมครับ
อะไรครับ
แป๊บนึงครับ
อ้าวเจ๊
สวัสดีนะคะคุณวรกัญญานะคะ
เออ
อะไรอะลูก ไม่เอาลูกพอแล้วทำไม
แม่ค้าปากแซ่บมากเลยนะอาทิชาบอก
แม่อยากจะเอาหมวกเอาหมวกมาโชว์อ่ะมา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 เลือก
เรื่องของกู
เออเรื่องของกู
สวัสดีคุณ
มึงพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวมึงได้เรื่องแน่
คุณ
ไคลแม็ก
เลยทุกๆเรื่องมากันหมด
เนี่ยคมสัน